เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมลงพื้นที่ตระเวนนะครับ ประสานงานนะครับ เตรียมงานทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนจังหวัดสงขลา เส้นทางท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ ซึ่งงานนี้มี อพท.นะครับ ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ เป็นผู้สนับสนุนกิจกรรม เป็นผู้ร่วมทดสอบนะครับ เป็นผู้ร่วม อยู่เบื้องหลัง การทำงาน แล้วก็จะลงพื้นที่ร่วมทดสอบเส้นทางด้วยนะครับ การทดสอบเส้นทางในครั้งนี้จะมีรองอำนวย พินสุวรรณนะครับ อดีตรองผู้ว่า ราชการจังหวัดสงขลา ปัจจุบันเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่รับผิดชอบเรื่องการเกษตร ที่รับผิดชอบเรื่องการท่องเที่ยว ที่รับผิดชอบเรื่องสงขลาเมืองอาหาร แคสโตรโนมี ที่รับผิดชอบเรื่องของการท่องเที่ยวลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ รองผู้ว่าอำนวย พินสุวรรณก็จะร่วมทดสอบเส้นทางไปกับเราด้วยนะครับ ในวันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 กรกฎาคมนี้ก็คือวันเสาร์นะครับ ที่จะถึงนี้ เริ่มต้นกินอาหารเช้านะครับ กันที่ ชุมชนตำบลท่าข้ามนะครับ กับนายกสินทบ อินทรัตน์ กับพี่น้องประชาชนชุมชนท่าข้าม แล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปกันที่ตำบลป่าขาดนะครับ ชุมชนเข้มแข็งที่ตำบลป่าขาด เราจะไปกินอาหารเที่ยง บนแพคลองรี ไปกินกุ้งสามน้ำ ไปกินเมนู ของคนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับ หลังจากนั้นเราจะไปร่วมกิจกรรมตามรอยหลวงปู่ทวดนะครับ ไป เชื่อมโยงกับเมืองโบราณพังยาง เมืองโบราณศรีหยัง เมืองโบราณปะโคะ ถ้ำขุดนะครับ ที่เขาคูหา แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะมาต่อที่ เมืองเก่าบ่อยางนะครับ ที่ โรงสีแดงนะครับ เรามีเมนูเด็ดมื้อเย็น ข้าวหมกซิงกอร่านะครับ เป็น ข้าวหมกที่ อร่อยอย่างแน่นอนนะครับไว้ ต้อนรับเป็นมื้อเย็นให้กับคณะนะครับที่ ไปร่วมทดสอบพื้นที่ไปร่วม ประเมินไปร่วมให้ข้อคิดให้ข้อเสนอแนะ กับการที่จะทำเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนของจังหวัดสงขลาให้เป็นเส้นทางที่ ยั่งยืนนะครับ ชุมชนป่าขาดชุมชนเข้มแข็งสวนเทพหยานะครับเป็นหมุดหมายหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะไปเยี่ยมเยือนในวันนั้นเนี่ยนะครับไปฟังน้องเอี้ยงนะครับจากสวนเทพหยานะครับว่าน้องเอี้ยงมีความพร้อม มากน้อยขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นเราไล่เรียงไปดูชุมชนต่างๆทุกชุมชนครับว่าเขามีความพร้อมกันมากน้อยขนาดไหนไปติดตามกันครับท่านผู้ฟังครับเชิญครับ ความพร้อมของการ ทดสอบเส้นทางในวันที่ 19 นี้นะครับ ทาง กลุ่มสื่อ Thangthai แล้วก็อปท.จะพาคณะลงพื้นที่นะครับมาทดสอบเส้นทาง สวนเทพหยานะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนครับตอนนี้
ครับก็ขอบคุณพี่วิจารณ์ครับก็วันที่ 19 ที่คณะของอปท.จะมาทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยววิถีชุมชนของตำบลป่าขาดในพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระเนี่ย ผมมีความพร้อมครับพี่วิจารณ์ครับเพราะว่าเรามีทีมงานรวมตัวกันเป็นกลุ่มท่องเที่ยวเรียบร้อย
ครับ
ก็มีประมาณ 10-20 คนเลยทีเดียวนะครับ มีทีมงานและก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทีมงานเขาผลิตไม่ว่าจะเป็นกล้วยลูกตาลโตนดมะพร้าวพวกนี้นะครับมีความพร้อมและก็สามารถมาแปรรูปมาเป็นน้ำดื่มมาเป็นอาหารวันนั้นก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยข้าวยำซูชิลูกตาลโตนด กล้วยมะม่วงเหล่านี้ซึ่งเป็นผลผลิตสดๆของพื้นที่เทพหยาครับ
ครับ วันนั้นเรา จะเน้นความเป็นชุมชน เราจะโชว์ความเป็นชุมชนอย่างไรครับวันนั้น
ครับความเป็นชุมชนที่นี่ชุมชนเนี่ยอยู่รวมกันแล้วก็พัฒนาการเกษตรแบบองค์รวมแล้วก็ป๋าเปรมท่านให้แนวคิดว่าเราจะต้องสร้างพื้นที่แผ่นดินธรรมซึ่งตอนนี้สวนเทพหยาก็เป็นต้นแบบในเรื่องของแผ่นดินธรรมและก็พื้นที่แผ่นดินทองโดยแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองก็หมายถึงว่าคนและก็ทรัพยากร วันนั้นเราก็จะพา มาพูดคุยกันตรงนี้ครับที่สวนเทพหยาเนี่ยวิถีความเป็นอยู่ของคนที่นี่นะครับเป็นแผ่นดินธรรมส่วนแผ่นดินทองเนี่ยเราจะพานั่งรถนะครับรถรางนำเที่ยวไปดู พื้นที่ไปดูสภาพพื้นที่ของตำบลป่าขาด ไม่ว่าจะเป็นบ้านของเกษตรกรต้นแบบ ไปดูวัดป่าขาดนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ตาหลวงคงนะครับคงหน้าคงหลังของจังหวัดสงขลานะครับ เป็น เกจิที่ศักดิ์สิทธิ์ไปดูบ้านปลาหมายเลข10ที่เราต่อยอดจากบ้านปลาหมายเลข9นะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวกันไปช้อปปิ้งกันที่ตลาดชุมชนนะครับของป่าขาดปากรอนะครับ ชื่อว่า ตลาดบ่อทรายครับ
ครับอยากจะ บอกกับทุกท่านที่ร่วมทดสอบเส้นทางในวันที่ 19 นี้ อย่างไรบ้างสวนเทพหยาอยากจะบอกอะไรบ้างเชิญครับ
ครับสวนเทพหยามีความพร้อมนะครับที่ จะเป็น หมุดหมายหนึ่งของจังหวัดสงขลานะครับ เป็นตัวแทนของจังหวัดสงขลาที่อยากจะเชิญชวนนะครับให้ คน ในสังคมไทยนะครับในประเทศของเราเนี่ยได้มาท่องเที่ยวถ้ามาท่องเที่ยวสงขลาเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงทะเลสาบสงขลาคิดถึงสวนเทพหยานะครับ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ต้นแบบพื้นที่หนึ่งในการพัฒนาคนและก็ทรัพยากรในวิถีโหนด วิถีนาและก็วิถีเลครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ชุมชนท่องเที่ยวในพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลากำลังคึกคักกันครับ วันที่ 19 กรกฎาคมนี้จะมีการทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา ในหลายจุดนะครับ ไปฟังเสียงความพร้อมของอบตท่าข้ามนายกสินทบ จะเล่าให้ฟังเรื่องความพร้อมในการ รับการทดสอบเส้นทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ
ก่อนอื่นก็ต้องดีใจแทนประชาชน ชาวตำบลท่าข้าม หรืออำเภอตัวแทนท้องถิ่นในอำเภอหาดใหญ่ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมก็เรียกว่าได้พัฒนาท้องถิ่นอบตท่าข้ามมาได้ระดับหนึ่ง เมื่อทำเรื่องการท่องเที่ยวชุมชนโดยอปทมาเสริมเนี่ย ได้แรงพลังเลยนะครับ ที่จะทำงานร่วมกัน ก็ได้เตรียมความพร้อม ไม่ว่าเรื่องคนเรื่องพื้นที่ แล้วก็เรื่องศิลปวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเรามีความพร้อมมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ก็ถือว่าเราเดินได้พร้อมที่จะขับเคลื่อน โอกาสที่นักท่องเที่ยวชุมชนมา ต่างจากไหนก็ตามนะครับ เราก็ถือว่าพร้อมในการทำงานครับ
ตัวชี้วัดที่สำคัญของอปทเนี่ยก็คือหนึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ต้องหนุนเสริมช่วยชุมชน ในเรื่องของการทำการท่องเที่ยวนะครับอบตท่าข้าม มีความพร้อม มากน้อยขนาดไหนทำมานานแล้วขนาดไหน แล้วก็สอง ชุมชนต้องแข็งแรงต้องเข้มแข็งท่าข้ามชุมชนพร้อมขนาดไหนกับการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ
เรื่องนี้ท้องถิ่นท่าข้าม เราเข้าร่วมกับอบทมาหลายปีแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วก็ถือว่าเราได้ เรียกว่าทำตัวชี้วัด ไม่ว่าตัว อบต.ท่าข้ามเอง หรือประชาชนนะครับกลุ่มองค์กรต่างๆ พื้นที่นะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมมาแล้ว ก็ถือว่า ทุกเรื่องที่เราทำก็สามารถเข้าหลัก ของอบทได้ ไม่ว่าเรื่องคนเรื่องพื้นที่นะครับเรื่อง สินค้า โอท็อปสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆเนี่ยนะครับเราพร้อมที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันครับ
เห็น คุณวิชาญช่วยชูใจ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทัตทาวินสรุโน เป็นคนลงมาทำงานเชื่อมโยงพัฒนาเส้นทางท่านนายกมีความเชื่อมั่นสองท่านนี้มากน้อยขนาดไหน กับการทำงานเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชน ในภาคปฏิบัติแล้วก็ในเรื่องทางวิชาการครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมกับคุณวิชาญก็ทำงานร่วมกันมานาน คุณทัศวินก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ผมเคารพนับถือแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ ในการทำงานก็ถือว่า ประสบการณ์ทั้งสองคนเนี่ยมาทำงานร่วมกันถือว่า ผมมีความพร้อมอยู่ด้านหนึ่งแล้วนะครับทำให้ ประสบการณ์ความรู้ทั้งสองท่านและที่ผมมีอยู่และก็พี่น้องประชาชนต่างๆหรือกลุ่มกิจการต่างๆในท่าข้ามพร้อมที่จะขับเคลื่อนเราไปด้วยกันครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปต่อกันที่ชุมชนปากขาด อำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาครับ ไปเจอพี่เอี้ยงที่สวนเทศหยา ซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวชุมชนปากขาดครับ
มันจะเป็นส่วนหนึ่งของตลาดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ ตลอดอยู่แล้วนะ ไม่ว่าเดือนละ กี่ครั้งหรือว่า แต่ว่า พอการท่องเที่ยวเนี่ยมันมาเนี่ยคือตลาดเราก็ต้องมีอยู่เป็นทุนเดิมมันครับนำเสนอเรื่องลุ่มพอเพียงที่ยันกับก็คือ ในอาณาบริเวณตรงนี้เราจะปลูกมะละกอปลูกกล้วยแล้วก็ปลูก ไข่ปลูกโน่นนี่นั่นแล้วชาวบ้านก็จะได้มีความมั่นคงทางด้านอาหารที่สำคัญเนี่ยพฤติกรรมการบริโภคเนี่ยจะถูกแลกเปลี่ยนนั่นเอง
ลุ่มพอเพียงเหรอวะ
ลุ่มพอเพียง
อื
เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีพี่กันคือว่าเอาหญ้าเอาใบไม้เนี่ยไปกองไว้เต็มแล้วก็ดินมาทับบนนะถึงหลังนั้นก็ปลูก
ม อืม อืมเป็นลุ่มเป็นบ่อไปเลย
เนี่ย ครับถ้ามีขยะเปียกเอาถ้าขยะเปียกเนี่ยไปเทได้ครับพี่
ลุ่มส้มร่ม
ส้มลม
เออส้มร่มไปเลยเออทำเป็นลุ่มเลยเออ
ใช่ครับ คือเป็นเองเป็นบริเวณนั่นเอง
อืม
เป็นแบบนั้นเดียว
จุดท่องเที่ยวที่ 3 ครับ แพคลองรี กลางทะเลสาบสงขลา เราจะมารับประทานอาหารกันที่นี่มาฟังดูครับ
วันนี้วันที่ 19 นี้นะคะ เราก็จะเอายำหัวโหนดที่ใส่เป็นแบบที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเอาตัว ลูกโหนดนะคะ มาใส่เป็นภาชนะ แล้วก็เอาหัวโหนดใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็เราจะทำเป็น ลักษณะเฉพาะก็คือเป็นเมี่ยงหัวโหนดไปเลยนะคะ ให้ทุกท่านมาดูว่าเมี่ยงหัวโหนดเป็นลักษณะแบบไหนกันนะคะ หาทานที่ไหนไม่ได้นะคะ ต้องมาที่แพคลองรีเท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง กุ้ง เขาเรียกกุ้ง
หัวย่า
ลักษณะกุ้งหัวย่าไม่เชิงกุ้งแม่น้ำเป็นกุ้งหัวย่าที่ มันจะมีเฉพาะฤดูนะคะ ก็คือมาชมกันว่ากุ้งหัวย่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ ไม่แตกต่างจากกุ้งแม่น้ำหรือแม่กุ้งของทะเลสาบเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเอามาโชว์นะคะ ก็คือ ปลาช่อนในทะเลสาบเอามาทำแดดเดียวนะคะ ที่นี่รสชาติจะ ไม่เค็มมากรสชาติกลมกล่อมอร่อยนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือเมนูเด็ดของแพคลองรีนะคะ เป็นน้ำพริกผักสด นะคะ น้ำพริกผักสดที่ไม่ว่ากลุ่มไหนมาก็ต้องบอกว่าน้ำพริกเด็ดมากนะคะ มาชมกันนะคะ ว่ามันเด็ดตามที่เขากล่าวล่ำลือกันหรือเปล่านะคะ
ครับ
แล้วก็จุดหมายปลายทางที่สำคัญครับ ตามรอยหลวงปู่ทวดครับ
นี่วัดส้มเงียบทำเป็นผ้าบาติกผ้าพบทค่ะ
ผ้าบาติก
ค่ะผ้าพบทตามวันเกิด ให้คณะที่มาได้โทนผ้าสีตามวันเกิดค่ะ
นักท่องเที่ยวที่มา ได้ทำกิจกรรมร่วมนะครับ
ค่ะ ใช่
เป็นผ้าบาติกด้วย
ค่ะผ้าพบทค่ะ
แล้วก็มี เนี่ยครับน้องเบลครับไอที่เป็นผ้าเป็นรูปนี้ นี่คือ
เรื่องราวพุทธประวัติหลวงปู่ทวดค่ะอันนี้ตอนฝังรกค่ะ
อันนี้นี่ฝังรกหลวงปู่ทวด
ใช่ค่ะแล้วก็ฝั่งนู้นตอนเล่าเรียนหนังสือตอนบวชตอนบวชเรียน
ก็คือเป็นประวัตินะครับเป็นประวัติหลวงปู่ทวดอันนี้คือตอนเล่าเรียน
ใช่ค่ะ แล้วก็ อีกรูปหนึ่งค่ะทางโน้นจะเป็นตอนที่ท่านหายไปรับดอกบูรพาที่เมืองทางสวรรค์ค่ะ
ครับ
หายไปจากวัดพระโค
วันที่ 19พร้อมมากน้อยขนาดไหนรับการทดสอบเส้นทางท่องเที่ยวชุมชน
พร้อมค่ะทางชุมชนยินดีต้อนรับคณะทุกท่านค่ะ
ครับทางชุมชนยินดีต้อนรับ นะครับวันนั้นกิจกรรมมีอะไรเด่นๆบ้างครับน้องเบลครับ
มีกิจกรรมพิมพ์พระค่ะพระพยายามพระเนื้อว่านค่ะมีกิจกรรมหลักๆของเส้นทางแล้วก็พาไปตามรอยเรื่องราวหลวงปู่ทวดตามสถานที่สำคัญค่ะแล้วก็ไปดูเรื่องราวความสำคัญที่ถ้ำเขาคูหาค่ะที่เป็นถ้ำขุดหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
นอกจาก 3 เส้นทางแล้วก็ยังมีเส้นทางสุดท้ายคือ ย่านเมืองเก่าสงขลาที่โรงสีแดง นี่คือเส้นทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน